สวัสดีครับ พบกับช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับสำหรับวันนี้อ่ะ อีกหนึ่งพวงครับที่เราได้มา ชมกันแล้วสมกับการรอคอยนะครับ ทีมงานพรพยุงรุ่งโรจน์นะครับวัยรุ่นพอผ่านนะครับวันนี้ ได้เจอกันสักทีนะครับ วันนี้พี่ๆใช้ทั้งหมด ห้าหัวเรือลากนะครับ มากันแล้วครับวัยรุ่นพรพยุงรุ่งโรจน์นะครับ มามาชมฝีไม้ลายมือของพี่ๆกันนะครับ ทีมงานพรพยุงรุ่งโรจน์นะครับ ชื่อของเรือยนต์ มา พี่มากันแล้วนะครับนี่ ค่อยๆมากันเรื่อยๆนะครับอย่าบังลายกันก็แล้วกันผมว่าข้าวสวยแน่นอน นี่แน่นอนนะครับ ค่อยๆมากันนะครับค่อยๆมาครับใจเย็นๆครับ สุดยอดสวยงามครับผม สวยงามเลยนะครับวันนี้ นี่ไม่มีอะไรครับผม สุดยอดมากันแล้วนะครับสวยครับสวยมากเลยสวย สุดยอดครับผม นี่ มาแล้วนะครับสุดยอดสวยงามครับ อืมแน่นอน เอาละทางตรงแล้วครับวันนี้ เสียงของเครื่องยนต์นะครับ บอกเลยกระหึ่มมากนะฮะ ห้าหัวเรือลาก